I'm in a field of dandelions.
ปารีสหวานมาก ไม่รู้จริงๆว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเฟเดริกอาโนยกครอบครัวไป support เจ้าริทของเราเรียบร้อย แถมผู้ชายยังดูแลไม่ห่างทำปารีสหวานมาก
Ooh, we go crazy like Rambo. What it is, ho, what's up? Every good girl.
โดยมีคนตาดีแอบเห็นด้วยว่าก่อนขึ้นโชว์ลิซ่าก็มีเดทกับเฟเดริกที่ร้านอาหารสุดหรู ก่อนที่ทั้งคู่จะขึ้นรถคันเดียวกัน และหลังจบโชว์ก็ยังมีภาพคู่ร่วมงานปาร์ตี้อยู่เคียงข้างกันอีกด้วย จนชาวเน็ตพากันแซวว่าเฝ้าทุกที่เลยนะพ่อเอ้ยงานนี้ถึงจะมีหนุ่มรู้ใจตามติดทุกที่แต่ลิซ่าก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูสำหรับแฟนคลับเสมอ โชว์เสร็จยังมีแรงเหลือล้นมา service แฟนๆได้อีก
วันนี้สุดยอดมากเลย
feel เพื่อนสาวคุยกันถามพรุ่งนี้มาอีกเหรอโอเค bye bye ขอบคุณคนไทยที่ไปดูน้องเราผู้ดีใจไปหมด ดีใจแทนน้องดีใจแทนคนที่ไปดู
ฝากรับการด้วยค่ะ เจอกันนะ ไม่ก่อ ไม่ก่อ
ขณะเดียวกันสามสาวออนนี่โรเซ่จีซูและเจนนี่ก็ยังมาให้กำลังใจน้องเล็กของวงกันอีกด้วย
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ
โดยเฉพาะเจนนี่ที่ทำเซอร์ไพรส์มากบินลัดฟ้าข้ามวันมาดูโชว์ของลิซ่าให้ทัน ทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้พักทำเอาลิซ่าดีใจมากเพราะไม่คิดว่าพี่เจนนี่จะมาด้วย และทุกครั้งที่ลิซ่าปรากฏตัวบนเวที เจนนี่ก็จะกรี๊ดและส่งหัวใจให้น้องลิซ่า
Pick, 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 pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack, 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 stack it up and I'ma spin.
และอีกคนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณแม่จิตทิพย์แม่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลิซ่าให้ความรักและสนับสนุนลูกสาวทุกอย่างและคุณแม่ก็ยังพูดอย่างน่ารักอีกว่านึกว่าโชว์จะเซ็กซี่กว่านี้
ตอนท้ายแม่ก็กระซิบบอกว่าแม่นึกว่ามันจะเซ็กซี่กว่านี้
ขณะที่วูดดี้ก็ได้บินไปเชียร์น้องลิซ่าติดขอบเวทีเซลฟี่กับคุณแม่และน้องพร้อมกับรีวิวโชว์ในครั้งนี้ว่าไม่ผิดหวังเลยจริงๆ
โชว์ Crazy Horse กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งเพราะลิซ่า Crazy Horse ตอนนี้ดังมาก ที่สำคัญเข้าถึงเจนใหม่ ทั่วโลกภายในข้ามคืน หลังจากนี้ใครมาปารีสแน่นอนก็จะขอแวะมาดูโชว์ที่ลิซ่ามาร่วมแสดง เพราะว่าอยากรู้ว่ามีอะไรดีนะถึงทำให้ลิซ่าทุ่มเทได้ขนาดนี้
เป็นโชว์คาบาเร่สุดแซ่บทำปารีสลุกเป็นไฟเห็นแล้วก็ภูมิใจในตัวลิซ่าเป็นที่สุดเลย
ว่าไม่ว่าใครจะกรี๊ดขนาดไหน ในโชว์นี้ก็คงไม่ดังต่อเนื่องเท่าเสียงคุณแม่ที่กรี๊ดแบบ กรี๊ดให้ปักตลอดเวลา ดีใจแทนลูกแม่ลูกคู่นี้จริงๆ